เสียงกรี๊ดต้องถล่มทลายแน่นอนนะคะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
คือทอดหลายเด้อ คือทอดหลายเด้อ
ขอเสียงอีกที อ่ะขอเสียงพี่ลูกกัฟหน่อย
ลุงไปไหนขัดได้
โอเคไหม
โอนมานายเอ็นต่อ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่มเป็นนายเอ็นต่อ
รางวัลนี้ด้วยนะคะขอบคุณมายาชาแนลนะคะแล้วก็ขอบคุณอาค่ะแล้วก็ขอบคุณ แฟนโบทุกคนนะคะที่ช่วยกันร่วมโหวตให้ได้รางวัลนี้นะคะก็ ไม่รู้ว่าเขียนชื่อรางวัลผิดหรือเปล่านะคะ <laughs> ขอบคุณ
และรางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจมหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ และรางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจมหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ คุณ Bow Maylada สุขศรีค่ะ
คุณ Bow Maylada นะครับ สวยมากๆเลยแล้วก็ต้องเชิญพี่ต้อยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ต้อยแอคเนอร์อีกครั้งครับ
ใช่แล้วค่ะ สวยจริงๆนะคะ ชุดก็สวยทุกอย่าง perfect มากเลยนะคะในวันนี้ขอบคุณด้วยยินดีด้วยนะคะ ส่วนผู้เชิญรางวัลค่ะ คุณเศรษฐนิตชนะวรสุทธิสิรินักแสดงจากกันตนานะคะ และผู้เชิญช่อดอกไม้นะคะ คุณดารันเดอะเฟสไทยแลนด์ค่ะ
คือ หน้าตาเขาอะ
ค่ะ
เป็นคนที่แบบดูแล้วแบบมันมีเสน่ห์มากอะ
มากๆค่ะ
ดูแล้วดึงดูดว่าทำไมแบบ มันมันดูแบบมีเสน่ห์ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เห็นตั้งแต่ทีแรกเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ
เออ
ก็รู้สึกว่าคนนี้สวยมากหุ่นดีแล้วก็สูงที่สำคัญเล่นละครดีด้วยค่ะ
เออ สุดยอดมากเลยนะครับคุณ Bow Maylada ยินดีด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Bow Maylada นะคะก็ งงเหมือนกันค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะ รางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ก็ ไม่รู้ว่ามีเสน่ห์ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ก็ขอบคุณรางวัลนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมายาชาแนลนะคะ แล้วก็ขอบคุณอาค่ะ แล้วก็ขอบคุณ แฟนโบทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันร่วมโหวตให้ได้รางวัลนี้นะคะ ก็ ไม่รู้ว่าเขียนชื่อรางวัลผิดหรือเปล่านะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
ไทยแลนด์ค่ะ
คือ หน้าตาเขาอะ
ค่ะ
เป็นคนที่แบบดูแล้วแบบมันมีเสน่ห์มากอะ
มากๆค่ะ
ดูแล้วดึงดูดว่าเฮ้ยทำไมแบบ มันมันดูแบบมีเสน่ห์ยังไง
รางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ก็ ไม่รู้ว่ามีเสน่ห์ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ก็ขอบคุณรางวัลนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมายาชาแนลนะคะ แล้วก็ขอบคุณอาค่ะ แล้วก็ขอบคุณ แฟนโบทุกคนนะคะ